ถ้าเดินออกไประเบิดปรมาณูC4ไปก่อน นี่ขาไฟเรือเอาไว้จีบอลไป
เป็นสิทธิการพุชได้เว้ยโอ้โหโหโหเอ๊ะ
เวลามาดูซีโฟ
ไอ้ลูกแค่ไม่นานกู
สวัสดีค่ะสมาชิกชมรมให้มาดีกว่าเฮ้ยมันทำอะไรนะ
พี่เองจันฟูจำได้ปะ
กูแบบ ไม่ไททันที่ไม่ช่วยเลย ซุปเปอร์ว่าโอ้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  ข้าไม่กูแกหรอก
สวัสดีค่ะสมาชิกชมรมให้มาดีกว่าเฮ้ยมันทำอะไรนะผมใช่เปล่าใช่ใช่ก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยมันจะแค่
ดีมากเลยอีหนู ยังกูได้ป่ะกูตัวตึงคนเดิม
คนตัวนี้แหละ
เอามาแล้วนะอีนางโง่ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่วัวไปตายวันไป
นี่มาอะไรกันเนี่ย